ครับกาขอกราบสวัสดีนะครับแฟนเพจของพี่จ่าพากินพาเที่ยวนะครับมื้อนี้เมนูอีสานบ้านเฮานะครับที่อยู่ตรงหน้าที่พี่จ่าจะมาแนะนำนะครับเป็นเมนูที่พ่อกับแม่เฮาเฮ็ดให้กินแต่น้อยนะครับเด้อนี่คือลาบหมูนะครับลาบหมูนะครับเด้อลาบหมูแซ่บๆมื้อนี้จะเด็ดขนาดไหนค่อยชมนะครับแล้วก็มีดับคาวด้วยแตงโมนะครับโอ้แตงโมแดงหวานอ้อยห้อยเป็นตะกินขนาดนะครับแตงโมนะครับเด้อนะครับเมนูลาบหมูจะให้เด็ดจะให้แซ่บนะครับแนะนำคือขั่วบักพริกใส่นะครับขั่วพริกหอมแดงนะครับสะระแหน่อีหยังเนี่ยครับหอมแดงยังใส่มันหอมนะครับหั่นนะครับใส่ทุกอย่างสุดยอดขนาดแท้ครับเมนูอาหารนี่บ่เว้าหลายใหญ่ห่างจวดกันเลยครับจวดกันเลยนะครับลาบหมูที่ผู้เฒ่าโอ้ยเฮ็ดให้กินแต่น้อยๆนะครับเด้อบ่มีข้าวเหนียวมื้อนี้เฮาสัตว์อย่างเดียวนะครับอันนี้ไว้กับแกล้มเหล้ากับแกล้มเบียร์กินกับพี่กับน้องกับหมู่กับพวกยามเทศกาลได้เด้อครับเด้อเทศกาลปีใหม่จะถึงแล้วจวดเลยครับอืมอืมอืมนะครับสุดยอดผักกาดขาวผักชีลาวแตงกวานะครับถั่วผักสลัดอืมกินได้หมดครับว่าต้องใส่ซ้อนใส่มือก็ได้เนี่ยครับเห็นจะจะ <coughs> เนี่ยครับเห็นจะจะกินคำใหญ่หลายก็ไม่ได้ยานติดคอครับบักพริกกินบักพริกน้ำก็ได้อืมแตงกวาครับแซ่บคักขนาดคอยกินนะครับเด้อบ่ต้องฟ้าวลาบหมูนะครับพ่อแม่เขาเฮ็ดให้สู้กินตั้งแต่น้อยพุ่นละมีหนังพร้อมนะครับแต่กินตอนใหญ่บ่ได้นะครับมันสิคาคออืมอืมครับบางที่อาหารบางเมนูมันก็ใส่มือกินลำบากนะครับมันก็ต้องใส่ซ้อนซอยนะครับเขาอยากดับคาวนะครับแตงโมมีอยากดับคาวนะครับแตงโมมีอืมอืม อืม แตงโมนะครับเป็นยาระบายชั้นดีนะครับเด้อเป็นยาระบายชั้นดีแตงโม นะครับ แตงโมเป็นยาระบายชั้นดี นี่แหละครับเฮ็ดกินกับหมู่กับพวกกับพี่กับน้องได้ยามเทศกาลเขาก็แตงโมเป็นยาระบาย ถ้าเขาจะกินแตลาบหมูอย่างเดียวมันก็จะแน่นท้องนะครับเนาะเขาก็เอาแตงโมมานำกินกับแกล้มกันไป นะครับเนี่ยครับหนังหมูพร้อมเนื้อหมูพร้อม อืม นะครับถั่ว นะครับเขาเป็นผักประกอบได้ นะครับบางที่มันมันใส่มือบ่ได้มันคำในบ่ได้เขาเขาใส่ซ้อนเอา แซ่บคักขนาดครับลาบหมูนะครับลาบหมู สุดยอด ใส่พริกน้ำ อืม อืม สุดยอดขนาดครับสุดยอดขนาดแซ่บครับ นะครับดับข้าวนะครับดับข้าวด้วยแตงโมอะไรครับ ดับข้าวด้วยแตงโมเด้อ อืม มันยาระบายนะครับเวลาเขากินแน่นๆท้องในลาบหมูเอาก็แตงโม นี่ครับผักสลัดก็ได้นะครับ ผักสลัดนี่เขาห่อกินก็ได้ นะครับตักใส่เลย เนื้อหมูก็นิ่มดีครับนิ่มขนาด นะครับใส่พริกน้ำ แล้วก็เอาพริกใส่น้ำเนี่ยครับเวลา เฮากินนะครับ อาหารอีสานบ้านเฮานี่ใส่มือ เฮาบ่ต้องห่วงเด้อครับเด้อว่ามันสิเป็นที่น่ารังเกียจ เพราะว่าแต่น้อยๆเฮาก็กินอยู่แล้วนะครับ ที่เฮาใส่มือห่อด้วยผักสลัดนะครับเนาะ นี่ใส่พริกปะปนกันไปนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับ มื้อนี้รายการเมนูอาหารนะครับ คือลาบหมูนะครับ แซ่บคักขนาด เดี๋ยวเฮาดับกลิ่นคาวด้วยนะครับ แตงโมผมก็ซัดไปแล้วสองเปียงแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับเด้อ ลาบหมูแซ่บๆนะครับ เมนูต่อไปจะเป็นหยัง กดติดตามครับ เพจพี่จ่าพากินพาเที่ยวครับ อืม อืม